โอ้น้ำยางขึ้นหลายๆนะ
อันนี้อันนี้ก็ตัวที่สองมาหลายทีมเนี่ย
แตก ไหล อย่างน้อยมีด
ว้ายเฮ็ดเดือนเดียวมันได้ปฏิเอาซ้ำใดนี่เฮ้อ
เออเดี๋ยวเอาซ้ำใดนี่เดือนเดือนเนี้ย
เออ เจ้าซ้ำได้เดือนเดียวนึงอ่ะ
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวเดียวนึงอ่ะ กินว่าปี
ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้ร้อยผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
พอคือพ่อหมอวุฒิพ่อหมอเกษตรมื้อนี้เขาจะมาแก้ปัญหายางนาตายของเกษตรกร นี่ก็คือเกษตรกรผู้จะให้แก้ปัญหานี่อยู่บ้านใดครับซื้อหยังอยู่บ้านใด
ผมสมศักดิ์จันทุดครับอยู่บ้านสะแนนตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ
ครับผมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีใครเคยที่จะมาอาสาที่แก้ปัญหายางตายนึ่งนี่มีไหม
ไม่มีครับไม่เคยมี
แล้วปลูกยางเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ก็ปีสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีสิบสองปี
สิบเอ็ดสิบสองปี
ใช่
ยางมันเริ่มตายนึ่งเนี่ยปีไหน
เริ่มแรกเลยปีปีสามจะเริ่มมีหน้าตาย
เริ่มที่กรีดสามปีมันเริ่มเป็นใช่ไหมแล้วมันติดต่อไปไหม
ใช่ ใช่ มันไม่ได้ติดต่อแต่มันมันจะตายทยอยตายทยอยเป็นแต่ว่ามันไม่ได้ติดกัน
อ่า อ๋อมันไม่ได้ติดไปเรื่อย
ใช่มันจะ
อืม
ตรงนี้ต้นไปอีกที่หนึ่งอีกต้นหนึ่งอย่างเงี้ย
แล้วเคยหาผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหนมาใส่ไหม
ไม่เคยครับ
แต่ดูใน
เห็น เห็นในโฆษณาแต่ไม่กล้าใช้
เห็นในโฆษณาแต่ไม่กล้าใช้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ปล่อยไปเนี่ยเสียประโยชน์ไหมเสียรายได้ไหม
เสียรายได้เสียประโยชน์เสียดายต้นมันใหญ่ใช่ต้นมันใหญ่ครับ
เสียดายใช่ไหม ครับวันนี้พ่อหมอจะมาแก้ปัญหายางหน้าตายให้กับเกษตรกร เดี๋ยวติดตามกันไปเอาต้นไหนมั่ง
นี่ครับเริ่มจากนี่เลยเอาต้นน้อยก่อนอันเริ่มจะเป็นแล้วนะครับนี่เริ่มออกนิดเดียวนี่ออกแต่ท้าย
ไป ต้น อันนี้ อันนี้เริ่มจะเป็นแล้วคือมันออกนิดนึง
ใช่ ใช่
กี่มีดเต็ม
โอ้ยบ่เต็มครับอันนี้
ฮะ
เนี่ยหกมีดก็จะได้นิดนึงแค่นี้
หกมีดได้นิดนึง
ใช่ หกมีด
หกมีดได้ได้ประมาณไหนนะ
เนี่ยเป็นรอยนะครับเป็นรอยหกมีด
เป็นรอย
ที่ที่เป็นรอยรอยแกะไปขายเมื่อวานนี่
นี่ ครับ
ได้หน่อยเดียวมันมันมันเริ่มจะตายหนึ่งกันไหม เริ่มจะเป็นครับ
เริ่มจะเป็นใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันเป็นลักษณะมันเป็นมันจะเป็นแบบไหนครับ
ปกติมันมันก็เป็นต้นปกติเหมือนต้นที่ออกนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีเปลือกที่แตก
อ่า อ่า
แต่กรีดน้ำบ่ออก
ครับ
เนี่ยต้นต้นเนี้ย บ่ออกเลยครับต้นนี้ ต้นน้อย
ตัวนี้คือปล่อยทิ้งไว้เลยใช่ไหม
อันนี้ปล่อยเลยครับบ่ออก ถ้าจะออกต้องขึ้นหน้าสูงหมดแหละขึ้นข้างบนข้างล่างนี้บ่ออกเนี่ยเปลือกมันจะแตกอย่างเสีย
ครับครับครับ เอาเดี๋ยววันนี้ผมหมอจะมาแก้ให้เนาะ
ครับ
จะลองดูว่ามันจะแน่เหมือนที่ดูในช่อง YouTube อยู่ในช่อง Facebook ไหม
ได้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 เลย
ใช่ไหม อ่าโอเคเริ่มเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะแก้ให้
ครับ โอ้มีคาถาน้ำ
อืม เอา เอาจัดเลยครับเนี่ย อ่าฉีดน้ำพรมพรมเลยนี่แหละ
ต้องพุ่มยังไงออกไปเลยแม่น
อ่ะใส่เลยครับ
มา นี่คือทำวิธีการหมายไว้
นี่นี่พักมากี่ปีแล้วครับต้นนี้
เพิ่งพักปีนี้แหละครับปีที่แล้วกรีดอยู่แต่ว่ากรีดข้างบนนิดนึงนะกรีด
โอ้กี่ข้างบน
ฉีกเหือก ฉีกเหือกขึ้นข้างบนเขาว่าฉีกเหือกลองดูผมว่าโอ้ยผมลองแล้วมันกรีดยากทำยากก็เลยทิ่มเลย
ครับ ปกตินี่ส่วนเนี้ยกรีดเนี่ยไอหน้ายางมันแข็งไหม
ไม่แข็งครับหน้ายาง
มันนิ่มอยู่ใช่ไหมครับ
นิ่มครับ
ต้นปกตินี่กี่มีดครับได้ได้เก็บ
อันนี้กรีดหกมีดขายครับขายน้ำกลุ่ม
หกมีดทุกต้น
ทุกต้นเลยหกมีดหมดเลยครับ
หกมีดนี่น้ำยางตีเฉลี่ยถ้วยหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เฉลี่ยประมาณโลนึง
นี่คืออีกหนึ่งต้น
อันนี้สองสองปีแล้วครับตัวนี้
อุ้ย
<laughs>
ขนาดต้นนี้ยังยังสวยอยู่นะนี่ไหม
เนี่ยกรีดกรีดได้หน้าเดียวเองอะเนี่ยกรีดได้หน้าเดียวแล้วมันมันพอมาขึ้นหน้าสองแล้วมันตายมันขึ้นหน้าสองได้ประมาณประมาณฝ่ามือหนึ่งตายมัน
ยังสวยเลย ปล่อยไว้สองปีแล้ว
สองปีแล้วครับ
อันนี้คือมาแก้ตอนฝนยังไม่ตก
ไม่มี
เนาะแต่เราก็ต้องพึ่งน้ำนะไม่ใช่ว่า
เนี่ยรากมันขึ้นมาแล้วไม่มีฝนนี่รากเต็ม
นี่มันที่ที่มันจะกินคือตรงนี้ไม่ไม่ให้ปั่น
โอ้ถ้าแม่แม่แม่ปั่นแม่ไถ
คือ ที่ได้มาทำอาชีพปลูกยางเนี่ยเห็นว่ามันเป็นยังไงครับถึงได้ทำ
มันกินได้ยาวครับได้ผลผลิตยาวระยะยาวนะปลูกแล้วมันกรีดได้ยี่สิบสามสิบปีนะครับกรีดยาง
อืม อืมแล้วตัวนี้เป็นพันธุ์ไหนครับ
หกร้อยครับสองห้าหนึ่งอาจจะมีผสมด้วยครับ
อืม เริ่มพรมน้ำนะครับเราต้องพรมบ่พรมบ่ได้เลย
สามต้นแล้วเนาะ
ไปไปต่อต้นต่อไป
พาเดินรอบสวนเลยเหรอ
คือ นี่คือต้นที่สี่
ใช่
พักมาหนึ่งปี
พักมาหนึ่งปีครับ
เอ๊ะเราพักพักหลายๆต้นเนี่ย คือเขาขายทีหนึ่งอย่างตอนนี้โลเท่าไหร่ครับ
เมื่อวานขายยี่สิบ ยี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์
ยี่สิบหกห้าสิบ คือเห็นว่าได้เท่าไหร่นะหกมีดได้โลหนึ่ง ถ้วยละโล
ใช่ใช่
ถ้วยละโลก็ขาดไปยี่สิบหกบาทต่อต้น
อืม
เอาตีเล่นๆคือยี่สิบบาทต่อต้นแต่พูดถึงว่าตอนนี้ทั้งหมดในสวนเนี่ยประมาณกี่ต้นที่เป็น
ที่ที่หน้าตายนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบนี่นะครับ
เงินเป็นพันที่ขาดไปใช่ไหม
เป็นพัน ใช่รายได้เยอะ
ไม่น้อยไม่น้อยปัญหาส่วนใหญ่ของเกษตรกรที่ทำยางนี่จะเป็นเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
เรื่องเดียวนะครับหน้าตายนึ่ง
หน้าตายนึ่งเรื่องเดียวนี้ใช่ไหม
เรื่องเดียวเรื่องอื่นไม่มีครับ
คือขนาดว่าดูเผินๆคือคนอื่นเขาจะไม่รู้หรอกว่ามันตาย
ต้น ต้นไหนตายต้นไหนไม่ตายใช่
ใช่ไหมครับ คนอื่นเขาจะไม่รู้ว่ามันตายเอ้าทำไมไม่กรีดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกรีด ต้องกรีดดูอย่างเดียวอ่ะเปลือกมันแตกหมดแล้วเนี่ยต้นนี้
อ่า เอานี่คือต้นที่ห้า
ต้นที่ห้าครับ
ต้นที่ต้นนี้เป็นอะไรละเละ
เละเปลือกมันแตก อยู่ที่อยู่น้ำเปลือกครับเปลือกมันแตก
อืมก็ดูดูอย่างปกติมันก็สมบูรณ์แต่ว่ามันก็
ดูผิวดูอะไรก็สมบูรณ์ดูต้นอะไรใบก็เยอะใบก็หนาอยู่นะแต่ไม่ออกน้ำไม่มี
อืม นี่คือต้นที่หก อันนี้พักนานยังครับ
อันนี้นานแล้วครับนี่ต้นนี้สองปีกว่าแล้วเนี่ย
สองปีได้แล้วนะครับ
ทิ้งทิ้งมาเลยเพราะมันไม่ออกเลยอ่ะเสียดายไม่รู้จะทำยังไงทิ้งอย่างเดียวว่าจะโค่นทิ้งอยู่
อืม อย่าเพิ่งโค่นอย่าเพิ่งโค่นนี่แหละ นี่คือจะมาดูว่า
<laughs> พอดี พอดีมาฮะมาลองดูพอดี
จะมาดูว่าไสยศาสตร์มีจริงไหมนี่ต้องมาดูกัน
<laughs> นี่ครับอีกต้นหนึ่ง
ครับ เอานี่เลยใกล้กัน
ใกล้กัน
อีกต้นหนึ่ง
คนละแถวแต่ว่าไม่มีแถวเดียวกันเลยนะ ยังไม่มีแถวเดียวสองต้นติดติดกันนะ
อืม ครับ
นี่เป็นคนละแถวคนละแถว
ก็นี่แหละเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะ
แถวละต้นแถวละต้นอย่างเงี้ยแถวละสองต้น
อืมครับอันนี้คือต้นที่เจ็ด
ต้นที่เจ็ดครับอันนี้ก็พักไว้พอๆกับต้นเมื่อกี้ครับ
แล้วแล้วผมเห็นเขาสอยเนี่ยเขาทำไง ที่ว่าเขากรีดกรีดหมดแล้วก็สอยเนี่ย
สอยนั่นคือยางใกล้โค่นแล้วครับ
อ๋อสอยสอยสอย
พวกสอยคือสอยจากข้างบนข้างล่างก็กรีดหมดแล้วรอโค่น
มันไม่มีที่กรีดแล้ว
ใช่
อันนี้คือต้นที่แปด ต้นที่แปดของเราคือจะเป็นต้นนี้
ครับ
เนาะเอาเลยครับจัดการเลย อันนี้คือต้นที่เก้า ที่จะทำดูสังเกตดูที่เราเดินมาหลายๆต้นเนี่ยมีต้นโทรมแค่สองต้นที่ไม่ปกติที่เปลือกแบบกระเทาะร่อนออกมามากมันเยอะแต่ตรงเนี้ยคือปกติก็คือยังยังดีอยู่
กินไม่ออก
อันนี้คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนี่แหละ
เหมือนกันเลยสองต้น
นะครับสองต้นนะครับนี่
สองต้นติดกัน
เก้ากับสิบติดกันเลยจะให้หวานทั้งสองต้นเฮากระเฮ็ดครบแล้วสิบต้นเฮาจะมาล่อผลภายในเดือนต่อไปคือเมื่อในวันที่ยี่สิบสองพฤษภา
ครับ
เป็นครับสองห้าหกสี่จะมาติดตามอีกรอบหนึงก็คือวันที่ยี่สิบสองเดือนมิถุนาสองห้าหกสี่กันจะเป็นเดือนหน้านะครับเดี๋ยวมาติดตามอีกรอบหนึงนะครับว่าผลจะออกมาเป็นไงอ่ะขอบคุณมากครับวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมื้อนี้นะครับก็ได้มาติดตามแปลงยางที่มาเฮ็ดไว้
โอ้ยมีน้ำยางอยู่นี่วะ
ยางนาตายนะครับของยาโสธร
แม่น
เขาจะไปเบิ่งกันว่าเฮาอยู่บ้านใดมาติดตามแปลงใดนะครับไปเชิญครับ โอ้มันเห็นอย่างนอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมมีนัดกันมาติดตามแปลงผลเบิ่งเฮ็ดสิบต้นเนี่ยเบิ่งว่ามันสิไหลยักต้น
หลังจาก หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไป
แมนครับนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือต้นแรกนะครับที่เฮามาเบิ่งนะครับอันนี้คือเปลือกมันก็ทอออกไปเรื่อยๆที
แม่น
มันเสื่องไอ้มันสร้างเยื่อบ่
มันมัน มัน แตกมันเปลือกใหม่สร้างเปลือกใหม่มากมันก็ดันเปลือกเก่าออกมามันก็เลยแตกแม่นครับมันแตก
อ่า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  มันดันเปลือกเก่าออกแต่ถ้ากรีดถึงสีมันสีได้บ่
บ่ฮู้กันบ่เคยจิ้มเลยบ่เคยกรีด
ลองจิ้มดูครับนี่คือจิ้มอันนี้เนื้อเยื่อมันสร้างไหมเห็นบ่
แม่นครับนี่มี
นี่นะครับ เอาถ้าถ้ามันมาจังสี่รู้สึกว่ามันได้บ่
มีน้ำอยู่เด้ มีอยู่ได้มีน้ำปกติมันแต่แต่ก่อนเคยเฮ็ดอยู่มันบ่มีน้ำ
อ่า
อันนี้น้ำมันยังซึมมาอยู่เปลือกนุ่มอยู่
เอา นี่นะครับต้นแรกคือมันสร้างเนื้อเยื่อไหมแต่ก่อนนี่เพชรเฮ็ดจังซี่นี่เป็นออกบ่
บ่ครับบ่ออก
บ่ออกนะครับ
ทอกเปลือกมาบ่ออก
อันนี้อันนี้คือเฮามาเฮ็ดไว้เป็นบ่
แมนแมนแมนครับ
อันนี้บ่ได้ตวนบ่
บ่ครับไปตัว
<laughs> ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมามาตัวกัน
ไปตัวหาอย่างเนาะ <laughs> บ่บ่
นะครับอุ้ยออกนะครับเนาะ
ซึมออกอยู่ครับ
เพราะว่ามันสร้างเนื้อเยื่อใหม่
มันยังบ่ บ่ทันหลาย
มันกระเทาะเนาะ
เปลือกเก่าก็จะมันดันเปลือกเก่าให้แตกออก
อ่า
อันนี้มันก็จะแตกออกไปเรื่อยดันออกไปเรื่อยเราก็แกะออก
ครับ อืม
แกะออกเราก็กรีดแต่ตัวนี้ตัวเปลือกเปลือกเปลือกเก่าไม่ต้องไปกรีดมัน
ครับผม
กรีดเปลือกใหม่
ครับผมกรีดเปลือกใหม่นะครับเพราะว่าเปลือกเก่ามันแข็งมันตายไปแล้ว
แม่นมันแข็ง
รอให้มันกระเทาะดันออกนะครับ
มันดันออก
อันนี้เข้ามาเฮ็ดอีหลี
แม่นครับ
บ่ได้ตัวนะครับตัวบ่ว่าสั่นบ่แม่นนะครับมามานํมาไปเบิ่งต้นต่อไป
เชื่อ โอ้ยมาหาตัวเฮ็ดหยังน้อยเฮ็ดเกษตร
<laughs> แม่นบ่
มันไปไปบ่ได้ได้ตัวกัน
อืมขนาดว่านี่เฮ็ดไว้แค่เดือนเดียวเพราะว่าจริงๆมันต้องใช้เวลายาวกว่านี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับใช่โอ้ไล่เวลาเป็นปีแล้วเขาเขาเจ้าวะ
อืม อ่าถึงถึงจะกรีด
เป็นปีสองปีบางเทื่อก็บ่ออกเลยแม้ตายไปเลยก็ได้
จริงๆมันต้องกรีดถึงไว้ทั้งสามหมื่นมันมันจังสิเห็นหลายกว่านี้
ว่าถ้ากรีดไปเรื่อยมันก็จะไหลหัวน้ำยางขึ้นไหลๆนะ
อันนี้อันนี้ก็ตัวที่สองมาหลายทีมเนี่ย
แตก ไหล โจกโจกโจกออกมาเลยไหม
โจ๊กโจ๊กโจ๊กมาเลยนะ
พอแตกมันสัน ว่าตะกี้มันบ่ไหลอีหลีติเดี๋ยวนี้
บ่บ่มีเลยครับตัวนี้
พี่พี่เห็นจังสีแล้วรู้สึกไงครับนี่
โอ้ยออกอย่างนี้ทุกมือไข่อยู่ได้ครับ
ฮะ
ดีกว่าทีมมือซื้อได้นี่ออกหลายอยู่เลย
อืม
ไหลดีอยู่แล้ว
อันนี้ขนาดมามาลองมึงย้ำเว้นได้นี่
แดดฮ้อนพร้อม
<laughs> นี่นะครับนี่คือตัวที่สอง
ว้าแปลกคือกันเนี่ย
เนาะ
ว้าแปลกคือกันเนี่ย
แปลกจั่งใด ว่าแปลกมันมีน้ำยาง
เอา แปลกมันมีน้ำยาง
ปกติ ปกติผมจอยบ่มีเลยได้นี่
ปกติมันจอยบ่มีเลยเลยนี่
ต้นนี้นี่เจาะหลายแผลอยู่เด้
อิลีติ บออีลีติ
แม่นครับโอ้
ครับ เป็นยังไงพี่
โหถ้าออกแนวนี้สุดยอดเลยแล้ว
ฮะ
สุดยอดเลยแล้ว
แค่มันออกสิถือว่าโอเคบ่นี่
โอเคเคเคอยู่แล้วออกจังสิ
ถือถือว่าเป็นยังไงเอาเคยเห็นบ่แบบนี้เคยเห็นบ่
บอแล้วครับ
มันตายแล้วเขาเสียผลประโยชน์ที่ถิ่มไว้ได้ซื้อมันบ่
แม่น
อืม
นี่อยู่ข้างบน
เอาเริ่มมานิดนึง มันก็ต้องมีการรักษาแล้วก็ปล่อยไว้เนาะ
แม่นครับว่าเดือนเดียวได้ขนาดนี้หาที่ไหนได้
ว่าเดือนเดียวได้ขนาดนี้หาที่ไหนได้
นี่นี่นี่ย่อยมา
ปกติ ปกติมันต้องใช้เวลาโดดเนี่ยครับ
อืม
บำรุงรักษาเนี่ย
ครับ
ต้องใส่ปุ๋ยรักษาอย่างเดียวแล้วบำรุงรักษาบำรุงบ่ได้กรีดมันไหม
ครับผม
ใส่ปุ๋ยก็ทิมไว้ใส่ปุ๋ยก็ทิมไว้อย่างนี้ละ
อืม ถ้าพี่กินเรื่อยๆมันจะเป็นยังไงครับถ้ามันเห็นจังซี่แล้วเนี่ย
มันก็จะไหลออกไปเรื่อยนะครับ
ต้องถามความรู้สึกของพี่ว่าเพิ่งเฮ็ดแล้วก็มาเห็นจังซี่เป็นยังไงเอาที่เห็นมาสามต้น
โอ้ดีใจนะครับ
ใจนะครับ
ที่จริงถ้ายางยางตายนึงอ่ะข้างล่างบ่มีน้ำเลยเลยข้างล่างนี่บ่มีน้ำยาง
อืม อืม
จากที่เราหน้าที่เราเห็ดบางนี่ถ้ามันตายจากนี่
ครับ อ่า
ข้างล่างนี่บ่มีแต่ข้างบนนี่จะมีอยู่แต่บ่ก็ก็จะบ่หลายนะแต่ข้างล่างนี่จะบ่มีเลยมันก็ตายทั้งไล่จากที่เราที่มันตายเนี่ยไล่มาข้างล่าง
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ แต่ว่าเรากรีดมาเมื่อกี้มีต้นที่สองนะมี
ใช่ใช่
เป็นบ่
มี
หนึ่งต้น หนึ่งบาทก็ยังดีกว่า
บ่ได้เลย
บ่ได้เลย <laughs> ไปครับไป
ดีกว่า
ต้นต่อไปต้นที่สี่
ดีกว่า
เอ้าพี่ศักดิ์บอกว่าบอพี่ศักดิ์บอกว่ามันกระเทอะกระเทาะเปลือกออกแล้ว แต่ก่อนนี่มันบ่มันบ่มันบ่มีน้ำ
บ่มีครับเทาะเปลือกไม้นี่แหละ เทาะเปลือกเก่าออกกรีดเปลือกใหม่แต่ว่าบ่บ่มีน้ำยางไหลอย่างซี่นะ
เออ
แห้งมันแห้งมันแห้งคือนี่แหละเหมือนแผลอย่างซี่แห้งคือบ่มีน้ำเลยอย่างซี่
ครับ อืม
อันนี้ยังแตกอยู่
แล้วถ้ามันมาแบบนี้แบบนี้เนี่ยพี่จะกรีดต่อบ่วะนี่
กรีดแล้วเนาะ
กี่แล้วนะ
<laughs> มันใช่ได้ยังเนาะ
กรีดอยู่บ่
กรีดแล้วเนาะ
เอ้า
เดี๋ยวผมก็ไปหาถ้วยหาลวดมาผูกเท่านั้นแล้ว
นี่นะครับว่า อันนี้คือตัวที่สี่
แมน
นะครับ
โอ้มีน้ำยางเลยขนาด รอยมันตายได้หน้าบนนี่ปกติมันมันตายมันก็จะกินลงไปข้างล่างหมด
ผม
กินลงไปเรื่อย
ได้เห็นในคอมเมนต์ในเพจนะครับว่ากรีดตรงหน้าตายให้ดูหน่อยว่าสั่นแม่นบ่
แมน
อันนี้ก็คือถือว่ามันตายบ่
ตายแล้วครับนี่หน้าตายนี่นี่นี่
นี่นะครับกรีดไว้ให้ดู ดูแล้วเนี่ย
นี่ครับหน้ามันตายนี่นี่
นี่
นี่ร้อยหน้าร้อยกรีดแล้วบนนี้บันนี้บ่มีน้ำก็เลยทิ่มเลย
ครับ
แล้วมามามาเจาะดู มีอยู่นะ
มันก็มีอยู่เริ่มออกนะครับแต่ทั้งไตนะครับตรงนี้ก็ตายมาหมดเลย
มีอยู่นะ ข้างใต้คือจะไหล หลายกว่า
โอ้
น้ำน้ำยางออกหลายกว่าข้างล่าง
นะครับนี่เบิ้งเบิ้งนี่ พี่ นะครับเอียงเจาะ มัน <laughs> ขาดมันละมึงเห็นมันนี่
พวกไอ้นั่นแหละพวกกระรอกกระแตครับ
อืมเห็นหลักฐานมันนี่นี่ไปเห็นไว้นะครับบ่แม่นว่าเพิ่งจะมาคุยกันแล้วก็ให้เพิ่นนี่เด้อครับบ่ได้มา
กระรอก
ตัวกันนะครับอ่ามันผุแล้วอุ้ยหลุดเลย
มันผูผูไปน้ำ นั่นเห็นขาดเองเลยนั่น
นี่นะครับ
ต้นนั้นก็สงสัยขาดเองนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าต้นไม้มันขยายออกมาเห็นไหมเราปลูกไว้ต้นไม้
ครับโอ้ แต่ว่าวันนี้ก็คือนี่คือต้นที่เป็นปัญหาคือต้นที่หาแล้วครับต้นที่หาเนี่ย
แต่มันคือถ้ามันออกอย่างสี่ก็ จากที่เฮ็ดใจไว้บ่ล่ะจากที่ ทำใจไว้บ่ล่ะอยากกรีดมัน อยากกรีดแล้ว
อ่าอยากกรีดนะครับ
เสียดายเพราะมันมันก็ออกอยู่เลยปกติ
อืม
เพราะเรากรีดเรื่อยๆยางก็จะไหลไปเรื่อยไหมเราเปิดไปเรื่อยมันแล้ว
อันนี้เพิ่งมาเปิดเพิ่งมาเปิดมีดแรก
เพิ่งมาดึงดึงมีดแรกไหมไหลไหลไหลเลยเนี่ย
อืม ต้องให้พี่เพื่อนอธิบายถ้าดึงมีดแรกมันจะเป็นลักษณะนี่ก็มีมันบ่
เห็นไหมมันอาบหนา มีครับ
แต่ละบัดนี้ถ้าเขาสองสามไปล่ะ
มันก็จะไหลไปเรื่อยเพราะว่าต้นยางมันตื่นมีดบางเทื่อมันบ่เคยเหมือนมันบ่เคยเจ็บไหม
อ่ะ มันสะดุ้งมันสะดุ้ง
มันก็จะตื่นมีด มันสะดุ้งไหมบางต้นออกออกหลายออกหลายๆแล้วก็บางทีก็มันก็จะ งดลดไปเรื่อยลดไปเรื่อยลดไปเรื่อย
อ่า
บางต้นก็ไม่ออก ออกนิดเดียวมันก็จะกรีดไปเรื่อยมันก็จะ
ครับ แล้วเป็นแบบนี้ล่ะ นี่นะครับนี่คือพี่ศักดิ์บอกว่าถ้ากรีด มีดเดียวอ่ะมันจะได้ประมาณแค่นี้เนาะเป็นบางต้นแต่ว่าถ้ากรีดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะ
แมนแมนครับ มันก็จะไหล
มันจะ
ไหลเพิ่มมากขึ้นนะ
ไหลเพิ่มมากขึ้นนะครับสองมีดสามมีด
เนี่ยพวกที่ พวกที่แตกอย่างไรพวกที่แตกขึ้นเพิ่มขึ้นมากนะแตกหน่อยๆเละเลยต้นนี้เปลือก
อืม เละเลย
<laughs> หลายปีแล้วคือกันต้นนี้ว่าได้กรีดเนี่ย
ปิดหลายปีแล้วคือกันนะครับ
แตกอยู่น้ำยางเห็นน้ำยางอยู่อันนี้มันจะถึงน้ำเลี้ยงแต่เปลือกนี่มีเลยเปลือกนิ่มนิ่ม ปกติมันบ่มีแหละนี่ถือว่าแตกออกมาอยู่น้ำยางแต่ว่าแตกบ่หลายนะค่อยๆแตกออกมา
ต้นที่หกพี่ศักดิ์ก็ยังถือว่าเป็นไงครับตัวนี้
ผ่านผ่านผ่านครับ
ผ่านนะครับไป
ถือว่าผ่านนะ อ่าถือว่ามีครับอย่างนี้
ไว้
ผ่านเลยนี่
ฮะ
ผ่านผ่านผ่านเลยเลยเนี่ย
โอเคเลยนี่
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแผลเนี่ย เนี่ยนี่จะไหลอยู่
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้หน้าเก่ามันเนาะ
หน้าเก่าครับนี่ที่ตาย
ที่มันตายนะครับอันนี้เขากรีดให้ดูแต่ว่า ของพี่ศักดิ์บอกที่ที่ที่อ่ะ
เนี่ย
ชาวกรีดยางคนจะรู้เนาะคนจะเขารู้อยู่แล้วใช่ไหม
ข้างล่างนี่ รู้อยู่แล้วครับพวกกรีดยาง
ว่าถ้าเกิดว่ามันตายข้างล่างจะไม่ออก
มันตายข้างข้างล่างยังไม่มีเลย เนี่ยไม่อยากจะเชื่อผมไม่เชื่อกันนะนี่มันมาได้ไง
ฮะ
เนี่ยไม่อยากจะเชื่อผมไม่เชื่อกันนะนี่มาได้ไงแค่เวลาแค่เดือนเดียวนะ ไม่จริงเหรอ
จริงผมใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ทุกปีปีละบางปีใส่สองสองครั้งเลยหว่านเนี่ยร่องกลางมันใส่ปกติของผมอยู่แล้วนะ
ไม่ได้จ้างพูดไหมเนี่ย
มาจ้างเห็นอย่างนอ
เอาตรงๆสิ
<laughs> จริงๆไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง
จริงๆนะครับ
จริงๆไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง
อ่า
มันจ้างเห็นอย่างนอ
นี่คือต้นที่แปดที่มันใหญ่เขาบอกว่าเสียเวลาเนาะ
ใช่เสียมันเสียดายต้นใหญ่
ที่ที่มาเดือนเดือนที่แล้วพี่ก็บอกว่าอุ้ยเสียดายอ่ะ แต่ว่าเนี่ยก็เห็นแล้วนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผ่านไม่ผ่านก็ต้องดูตรงนี้กัน
อืม
อีกสองต้นเราจะไปดูแล้วเราจะมาสรุปกันว่า
เดี๋ยวอีกสองต้น
สิบต้นที่ทำมาพี่ศักดิ์พอใจกี่ต้นไปไปดูกัน นะครับนี่คือต้นที่เก้าเดี๋ยวให้พี่ศักดิ์ใส่เลย
รอบต้นแล้วหน้านี้ละอ่ามีครับมีแต่ว่าไม่เยอะตอนนี้ไม่เยอะถือว่าไม่เยอะถือว่ามีน้ำยางถือว่ามีน้ำยางก็โอเคนะมันไหล
เพราะพี่บอกว่า มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มันมามันไหลอยู่ มาแล้วเนี่ย
เป็นตัวเขาอีกแล้วมันมาแล้วเห็นไหมนั่น
มันก็ค่อยมันก็ค่อยแตกออกมามันก็ค่อยมีมากนะ ใช่อย่างน้อยมีด
ว้ายเฮ็ดเดือนเดียวมันได้ปฏิเอาซ้ำใดนี่เฮ้ย
เออเดี๋ยวซ้ำใดนี่เดือนเดือนเดียว
เออ จะซ้ำได้เดือนเดียวนึงอ่ะ
เดือนเดียวจะได้เดือนเดียวนึงอ่ะ กินว่าปี
เอาวิธีสอง ลงอาคมสักหน่อยเนี่ย พูดแล้ว นี่มีที่สองเป็นบ่
แม่น
แต่จริงๆอ่ะต้องต้องผมต้องเปิดตั้งกี่รอบถึงจะเห็นโดยชัดเจน
ใช่
นะครับ
ถ้ายางเปิดหน้าใหม่นะนะเปิดหน้าใหม่เนี่ยสองสามมีดกว่าจะไหลปกติที่เราเคยเปิดหน้ามา
มาแล้ว อันนี้คือพี่เปิดจากแผลเก่าลงมา
ใช่จากแปลเก่านั่นแหละ
เปิดแผลเก่าเลยบอกว่ามันไม่ไหลมา
ใช่ ไม่ไหล
นะครับแต่แต่ก็เรามาทำนะครับตรงนี้ก็คือมันก็มีซึมให้เห็นเนาะ
ถือไม่เห็นถือว่าไหลไหลถือว่าไหลอย่างเงี้ย น้ำยางไหล
อืมนะครับ
เยอะ
นี่สิบต้นแล้วนะครับก็คืออันนี้แปลงแปลงของใครนะพี่
ปกติ สมศักดิ์จันทร์สุดครับ
สมศักดิ์จันทร์สุดอยู่บ้านไหนตำบลไหน
แหม่บ้าน บ้านทะแนน
ครับผม
ตำบลขุมเงินอำเภอเมืองยะโสธรครับ
ครับเบอร์โทรพี่เบอร์ไหนอะ
ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด ห้า สี่ แปด เก้าถ้าไม่เข้าใจโทรมาถามดู
อ่ะ
ว่ามันเป็นอย่างไรหรือจะมามาดูก็ได้ครับดูที่สวนก็ได้แต่อยู่ใกล้ๆนี่
ไอ้ที่ทำไว้เนี่ย
ใช่ครับที่ทำไว้
วันนี้ที่พ่อหมอมาเนี่ย ได้มาจ้างทำจ้าง
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้จ้าง
อะไรไหม ไม่ได้จ้างนะครับ
ที่ผมทำเพราะว่าไม่ได้เสียเงิน
ที่ผมทำเพราะว่าไม่ได้เสียเงินในเรื่องเรื่อง
<laughs> อยากลองไงอยากลองไง
ไม่แล้วสิบต้นเนี้ยที่ผ่านมา กี่เปอร์เซ็นต์อะ ที่เห็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่ครับ
อ่ะ
พอใจเหรอความพอใจโอ้โหให้
ใช่
ถ้าเทียบกับน้ำยางมันไหลอย่างเนี้ยผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้ร้อยผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจริงๆเพราะว่าปกติเราเราทิ้งไว้มันไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยได้ทำแค่นี้เดือนเดียวนะ
ครับ
เดือนเดียวเดือนเดียวนะคือใส่ใส่ปุ๋ยทิ้งไว้เดือนเดียวมากรีดอันนี้น้ำยางไหลขนาดนี้นะ
ครับ
ภูมิใจดีใจครับดีใจดีใจดีใจดี
ครับวันนี้นะครับก็พ่อหมอก็ขอฝากช่องนะครับเพจ YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปว่าคำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับ
อ่า
ตรงนี้
ครับ
เราเห็นกันแล้วนะครับตรงนี้ผมก็ไม่ได้จ้างใครทำหรือนี่ก็เกษตรกรตัวจริงไม่เชื่อตามมาได้ที่บ้านสแนน
ใช่ครับ
ถามหาพี่สมศักดิ์เลย
โทรมาก่อนก็ได้ถ้ามาไม่ถูกอยากมา
อ่าโทรได้นะครับ
โทรได้โทรได้เบอร์โทรโทรมาเลย
อ่า อย่าลืมนะครับตามเพจนะครับอยาก ให้แก้ไขช่วยปัญหาตัวยางหน้าตาย บอกได้ครับทักไปในเพจพ่อหมอเกษตรนะครับ Facebook YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยคำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สมศักดิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายอยากเจอพ่อหมอเปล่าจัดให้